ครับวันนี้พบกับผมช่อง Saendee Channel ครับ วันนี้พามารีวิว Komatsu PC สองร้อย รุ่นสามครับ มาดูว่าเขาทำอะไรกันนั้น น่าจะกำลัง นี่กำลังจะเปลี่ยนสเตอร์นะครับ สเตอร์ เปลี่ยนแล้วไอ้ลูกปืน ขัดข้างหนึ่งเลยถอด ของ เราพามาดูปั๊มครับ เป็นปั๊ม K สาม V ครับเพิ่งเปลี่ยนเมื่อ เสร็จสองสามวันที่ผ่านมานะครับ เพิ่งเปลี่ยนใหม่ เป็นปั๊มของโกเบ เป็นปั๊ม K สาม V ครับคันนี้ เปลี่ยนปั๊ม ปั๊มเล็กมากครับ ปั๊มติดรถใหญ่มากครับ นี่เป็นปั๊ม ตัวใหม่ ได control ไม่มีเยิ้มเลยครับ มีเยิ้มนิดหน่อย มีก็มีเยิ้มนิดหน่อย เยิ้มไม่เยอะครับ หมดปั๊มตัวนี้ประมาณหกหมื่นกว่าครับ ปั๊ม ตัวนี้ หกหมื่น รวมค่าช่างครับเสร็จก็ เจ็ดแปดหมื่นประมาณนั้นครับ ใครก็ สนใจก็เปลี่ยนก็เปลี่ยนเลยครับ เปลี่ยนแล้วจบไม่ต้องไปซ่อมเลยนะครับ ต้องไปซ่อมปั๊มตัวเก่า เปลี่ยนเป็นยกเป็นลูกเลยจะดีมากครับ ถ้าเปลี่ยนแนะนำเปลี่ยน เปลี่ยนยกลูกเลยนะครับ แนะนำถ้าจะเปลี่ยน ต้องไปซ่อม ซ่อมมันหมดเยอะผมซ่อมมา เราพาไปดู ถอดอะไรกันตรงนี้ เตอร์ออกนะครับสเตอร์ นี่สเตอร์ใหม่ กำลังจะเปลี่ยน ถอด รถก็เก่าตามสภาพนะครับ เก่าตามสภาพ เราพามาดูภายในนะครับ อันนี้ก็ทำเองนะครับไอ้ที่รองเท้า ดูภายใน ไม่สวยครับ ภายในเก็บรายละเอียดยังไม่เสร็จครับ นี่ก็เพิ่งเก็บได้สองสามวัน มาซื้อไอ้นี้มาปูเพิ่มอีกครับ นี่ก็ สติกเกอร์นี้ก็ สั่งตัดโดยเฉพาะเลยนะครับ ปั๊ม แต่เร็วมากเลยครับ ปั๊มตัวนี้เป็นปั๊มตัวใหม่ ยอมรับว่าเร็วครับ เดี๋ยวเรา อันนี้เราสตาร์ทเครื่องใส่แท็กใส่อะไรเสร็จ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูใหม่อีกทีครับ ตามแบบนี้ไปก่อน แอร์นี่ พอใช้ได้ครับแอร์ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบน ดูเครื่อง อันนี้เป็นเครื่องคัมมินนะครับ เป็นเครื่องคัมมิน เป็นเครื่องเดิมติดรถมานะครับ หัวน้ำ เครื่องนี้ยัง กริบอยู่เลยครับ เครื่อง เครื่อง ถอดไปแล้วครับ นี่ก็ถอดไปเมื่อวันนี้ครับ ถอดกำลังถอดเสร็จตรงนี้เลยครับ ก็ว่าจะเปลี่ยนสเตอร์ แล้วแผ่นเพจมันขัด เอาแผ่นเพจไปทำใหม่อยู่ครับ พรุ่งนี้น่าจะเสร็จเรียบร้อย น่าจะได้ติดตาม ต่อไป รถก็เก่าตามสภาพเลยนะครับ รถ ไปตามสภาพ พาดูรอบๆนะครับ เดี๋ยวปิดฟ้านี่ก่อน เมื่อกี้ปิดไม่ได้ แป๊บนึงครับ ขอวาง ปิดไม่ได้เดี๋ยวก็มาปิด ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพามาชม รอบหน้าพามาชมตอนติดเครื่องกันนะครับ ขอบคุณครับ